สวัสดีครับ ทักทายสวัสดี เพื่อนกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมา ถือศีลอุโบสถ ปฏิบัติธรรม เจริญเมตตาภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10นะเป็นวัน พระราชสมภพของพระองค์ท่าน ก็เป็นวันพระด้วยเนาะวันพระด้วยก็เลยถือศีลอุโบสถ เชื่อวันหนึ่งคืนหนึ่ง มีเวลา มาดูจิตดูใจตัวเอง ปกติทำงานก็วุ่นวายเนาะวุ่นวาย พบปะพูดคุยเจอ ไม่ว่าจะเป็น คนไม่ว่าจะเป็นงานนะก็วุ่นวายอยู่ทั้งวันไม่มีเวลา มาดูจิตดูใจตัวเองพอเรามาอยู่ในโหมด เป็นโหมดของไอ้ อยู่ตัวคนเดียวนะ อยู่กับความเงียบอยู่กับเสียงธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา เสียงสัตว์กระรอกกระแต เสียงของความเงียบ <laughs> สงบทำให้เห็นจิตเห็นใจตัวเอง มันมีความรู้สึกยังไงเห็นมองดูจิตตัวเอง ผ่านความรู้สึกนะ มันก็จะเกิดความสงบ นะพอเราดูมันดูมันดูมัน ดูมันไปดูมันไปพอเราเห็นมัน รู้เท่าทันมันมันก็จะเกิดความสงบ เกิดความเย็น <laughs> ในจิตในใจเนาะ ลำพังเราไปวุ่นวายอยู่ในเมืองกรุงเนาะเจออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่เข้ามากระทบ อารมณ์ไม่ว่าจะกระทบทางรูปเสียงกลิ่นสัมผัส อารมณ์อะไรต่างๆมันก็เกิดความวุ่นวายเนาะเกิดความวุ่นวาย แต่ถ้าเรามาอยู่ในโหมดของ ลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็จะเห็นนะมองย้อนไปแล้วก็มองกลับมาดู เรามาจริงๆเราก็มาคนเดียวเนาะมาอยู่กับความสงบอย่างนี้ มันจะมีความหวาดสะดุ้งเนาะจิตใจของคนปกติเนาะมาอยู่กับ ในวัดวา ศาสนามันจะเกิดความวุ่นวาย วุ่นวายใจข้างในมันวุ่นวายจริงนะถ้าคนที่ไม่เคยเข้ามาปฏิบัติ ใจมันจะกวัดแกว่งไปหา สิ่ง ยั่วยุอะไรต่างๆ เราต้องประคับประคองต้องดึงมัน <laughs> ดึงมันที่มันวุ่นวาย ขนาดกายเรามาอยู่ ในหมวดของความสงบแต่ใจมันไม่สงบตาม มันจะ สัดสาย มันจะแกว่งมันจะไปของมัน เรื่อยเปื่อย ตามอารมณ์ ที่มันเข้ามากระทบเนาะ อารมณ์ทางใจ มันจะปรุงของมัน <laughs> มันจะปรุงของมันอยู่ตลอดเวลา ถ้าคนไม่เคยปฏิบัติจะไม่รู้ว่ามันปรุงขนาดไหนมันจะปรุงไปหมดนะยิ่งมาอยู่กับความมืดความเงียบสงบ ยิ่งดึกดึกเดินเดินมันจะปรุงของมันนะ เป็นสร้างภาพเป็นมโนภาพเป็นอะไรขึ้นมา เกิดความหวาดกลัวฮะ เป็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างเป็นเงาเป็นเสียงอะไรต่างๆมันจะปรุงของมันให้เราเกิดความหวาดกลัวเนาะ แต่ถ้าเรามีสติ <laughs> มีสมาธิ อยู่กับอารมณ์ที่มากระทบเนาะ ก็เรียกว่ามโน ทางมโนคือทางใจเนี่ย ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายสัมผัส ส่งมาที่อารมณ์ <laughs> อารมณ์ภายใน มันจะปรุงแต่งมันก็อยู่ที่สติสมาธิของเราจะให้มันปรุงหรือจะไม่ให้มันปรุงเนาะ แต่มันปรุงเราก็มองการปรุงของมันมันจะปรุงไปยังไง ถ้าเรามีสติมีสมาธิรู้เท่าทันมันตามอารมณ์ที่มันปรุงไป พอเราเห็นเรารู้มันมันก็จะค่อยๆตะล่อมก็เรียกว่าการตะล่อม <laughs> การตะล่อมจิต ถ้าเราไม่ฝึกนะเราก็จะปล่อย คือมันปล่อยไปตามอารมณ์มันไปหมดนะถึงเราจะอยู่ที่ไหนมันไม่ได้เกี่ยวกัน <laughs> มันจะไปของมันวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดดับเกิดดับเกิดดับตายเกิดเกิดตายตามอารมณ์อารมณ์ที่เกิดดับเนี่ยมันตายเกิดเกิดตายเป็น หมื่นเป็นแสนครั้ง ต่อวันอารมณ์ที่เราคิดนึกปรุงแต่ง แต่ถ้าเรามารู้เท่าทัน <laughs> มาอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วก็รู้เท่าทันมัน ค่อยๆฝึกไว้ทีละนิดละหน่อยเนาะเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ เก็บเล็กผสมน้อย สร้าง เป็นเสบียงเนาะสร้างเป็นเสบียง ถ้าเราไม่เริ่มฝึกเนาะ เราไม่รู้ <laughs> วันเกิดเรารู้แต่ว่าวันตายเราไม่รู้นะบางคนอยู่ดีๆก็ตายบางคนขับรถไปก็ตายบางคนนอนอยู่ก็ตายบางคนกินอยู่ก็ตาย บางคนคิดว่าตัวเองอายุยังน้อยยังไม่ทำต้องไม่ทำอะไร ไม่เข้าวัด ไม่ถือศีลไม่ให้ทานไม่ปฏิบัตินะ เดี๋ยวอายุเยอะๆหน่อยอายุมากหน่อย ค่อยมาประพฤติปฏิบัติ หารู้ไหมว่า <laughs> โลงศพ เขาไม่ได้ไว้ให้คนแก่เนาะเขาไม่ได้เอาไว้ให้คนแก่ <laughs> แต่เขาให้คนตายอยู่เนาะเขาไว้ให้คนตายเนาะ ไปเห็นเลยน้องคนหนึ่งเขาส่ง เป็นคล้ายๆว่า <laughs> เพราะว่าที่โยมชมว่าสวยว่าหล่อ อาตมาเพิ่งสวดไปเมื่อคืนนี้ <laughs> มันก็จริงนะ ที่เราชมว่าคนนั้นสวยนะคนนี้หล่อนะ บางครั้งบางคราว เห็นนะ พญามัจจุราชเข้ามาคราบชีวิตไป เราก็ไม่สามารถรู้ได้บางคนตายตั้งแต่เด็กบางคนตายตอนหนุ่มบางคนตาย ตอนป่วยเนาะป่วยตายบางคนก็แก่ตาย ตายไปตามอายุไขเนาะแต่สุดท้ายทุกคนก็ไปเหมือนกันหมดนะ ไปเหมือนกันหมดทุกคนนะ ฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เราก็มา ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเนาะ ปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายเนาะ เห็นไหมขนาดว่าเก่งแค่ไหนเห็นไหมขับรถว่าตัวเองเป็นนักซิ่งนักบิดนักขับรถที่เก่งสุดท้าย เมื่อถึงเวลาเนาะ <laughs> เก่งแค่ไหนก็ตายเนาะ เก่งแค่ไหนก็ตายฉะนั้น การที่เราไม่ประมาทในชีวิต ในความไม่มีโรคในอายุสังขารของเรานี่คือ การที่มีสติมีสมาธินี่แหละ การไม่ประมาทเนาะการไม่ประมาทมัวเมาลุ่มหลง ถ้าเราประมาทเนี่ยความตายเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าถามพระ อริยสาวกถามพระอานนท์ว่าอานนท์ วันหนึ่งวันหนึ่งเธอระลึกนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์พุทธอุปถากตอบพระองค์ว่า หลายครั้งพระเจ้าข้าวันหนึ่งข้าพระองค์ ระลึกนึกถึงความตายวันละหลายหลายครั้ง <laughs> พระองค์ตอบว่าไงรู้ไหมพระองค์ตอบว่า อานนท์ เธอยังประมาทอยู่นะ <laughs> เธอยังประมาทอยู่ เพราะตถาคตเอง ระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก <laughs> เข้าไม่ออกตายออกไม่เข้าตายเห็นไหม ขนาดพระพุทธเจ้าพระองค์ระลึกนึกถึงความตาย ไม่ใช่ว่าการระลึกนึกถึงความตายการพูดเกี่ยวกับความตาย เป็นการสาปการแช่งตัวเองไม่ใช่ แต่เป็นการ ปลุกเร้าอารมณ์ให้ตัวเองตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะในชีวิตในวัยในความไม่มีโรค มันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะการที่ผมได้เข้ามาอยู่อย่างนี้เนาะมาอยู่ใน ท่ามกลางความเงียบเนาะมันก็จะปรุงแต่ง ก็เรียกว่าสังขารการปรุงแต่งนะปรุงแต่งไป แต่ถ้าเรามีสติ มีสมาธิอยู่รู้เห็นเท่าทันอารมณ์มันก็จะ ตะล่อมเข้ามาสู่ หมวดของความสงบเนาะความสงบความร่มเย็นการเห็นจิตเห็นใจเห็นการเกิดดับอะไรต่างๆเนาะ ก็มาชักชวนเนาะมีเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนาะอยู่ที่บ้านอยู่ที่อะไรมีเวลา สวดมนต์ไหว้พระ หรือว่าเราไม่มีเวลาให้ทานนะผมก็มีหมวดการทำทานที่ ได้มาจากครูบาอาจารย์อยู่นะผมจะมีบาตรเล็กๆผมซื้อมาหรือว่าเป็นพานก็ได้มาวางไว้ วันหนึ่งตอนเช้าตื่นขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระ ตามเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ให้ทานแล้วก็บอกว่า เอาเงินมาบาทหนึ่ง2 บาท3 บาทแต่ละวันเนาะแล้วก็ยกมือพนมมือว่าทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ถ้าแม้นว่าข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานแล้วไซขอคำว่าไม่มีจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าอีกเลย นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทินสาธุแล้วก็หยอดเงิน <laughs> ลงภาชนะลงกระปุกลงตรงที่เรา เตรียมไว้ เราก็ทำอย่างนี้ในพรรษาหนึ่ง3 เดือน4 เดือน5 เดือนแล้วก็ทำไป จนเต็มกระปุกแล้วก็นำกระปุกตัวนี้ที่เรา ให้ทานในแต่ละวันไปถวายเป็นสังฆทานตามวัด ตามสถานที่ที่เราต้องการเอาไปให้เนาะไปเสียสละออกเนาะ นี่ก็เป็นการทำบุญได้ทำบุญทุกวันเนาะได้ทำบุญทุกวัน เป็นการสร้างทานบารมีทุกวันก็ทำแบบนี้เนาะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาส ให้ทานไม่มีโอกาสใส่บาตรอะไรต่างๆเราสามารถทำได้ในที่ทุกหนทุกแห่งเนาะ อยู่ที่บ้านที่ห้องอยู่ที่ทำงานเราก็สามารถทำได้เนาะ ถึงแม้ว่าใครไปทำบุญทำอะไรเราเห็นเราก็อนุโมทนานี่ก็เป็นบุญเนาะ บุญในทางพระพุทธศาสนามีเป็นสิบสิบอย่างนะเขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10 ประการเนาะมี10 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา การอนุโมทนาการพลอยยินดีใน กุศลเจตนาที่คนอื่นทำ มันมีหลายอย่าง <laughs> ที่เราจะทำเราสามารถทำได้การฟังธรรมการอะไรต่างๆการทำความคิดเห็นให้ตรงเนาะคิดว่าทำดีๆทำชั่วชั่วเนาะ อย่างนี้ก็เป็นบุญในทางพระพุทธศาสนาที่มีเป็นสิบสิบอย่างเนาะ คนเราสามารถที่จะอย่าประมาทมัวเมาลุ่มหลงในวัยในชีวิตในความไม่มีโรคเนาะ คนเรา วันเกิดรู้แต่วันตายไม่รู้ ก็มาทักทายส่งกำลังแรงใจเนื่องในวันสำคัญวันพระแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ วันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน 28 กรกฎาคมเนาะมีโอกาสเดินทางมาถือศีลพระอุโบสถ ปฏิบัติธรรมที่วัดสระสำเภาทองอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ก็มาพูดคุยทักทายสวัสดี เอาบุญมาฝาก เพื่อนๆเรากัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านทุกคน ขอให้มีความสุขกายสบายใจนึกหวังสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทักทายสวัสดีมีความสุขทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ